พิวครับผมก็ดีครับก็คือเราก็หาวันว่าง ไว้ตั้งนานแล้วมาลงตัวกันตอนนี้พอดีก็ได้แค่แบบประมาณ 8-9 วันใหญ่ได้สัก2 อาทิตย์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ก็ได้แค่นี้แหละก็อาจจะเป็นทริป แบบสุดท้ายเขาเรียกทริปทิ้งทวนด้วยไม่ใช่ทริปสุดท้ายทริปทิ้งทวนก่อนที่เราจะจูงมือกัน3 คนไปกันนี้เป็น2
อ่า
คนเต็มๆก่อน
อ่า
เหมือนอันนี้ยังแบบไม่เป็น3 คนเต็มๆเป็นเขาเรียก
อ่า
2-3 คนเพราะอีกคนหนึ่งอยู่ข้างใน
อ่า
ครับผม
จริงๆย้อนกลับไปคือใครเป็นคนคิดนี่คือปุ๊บปั๊บโทรไฟไหม้เลยไหม
ปุ๊บปั๊บมากเลยคือล็อกไว้ก่อนแล้วล็อกไว้นานแล้วแล้วคืองานก็จะบีบบีบเข้ามาเรื่อยๆแต่แบบไม่ได้แล้วไม่ให้แล้วก็เลยแบบปลายตุลาแล้วก็ ไปขอวีซ่าตอนต้นเดือนแล้วก็ไปเลยครับ
อ่า
ก็ไปรวมกลุ่มกันกับ ทางแก๊งทั้งพี่เป๊กกี้แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่เขาจะมารวมตัวกันที่อังกฤษประมาณปลายปีพอดีแล้วก็นัดวันดูบอลพอดีชอบลิเวอร์พูลก็นัดดูบอลก็อยากจะให้ภรรยาไปดูบอลด้วยกันอย่างเงี้ยดูบอลด้วยกันสักครั้งในความฝันของลูกผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่า อ่าจริงๆย้อนกลับไปต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าท้องก็ยังแบบ ไม่ได้ใหญ่มากยังแบบว่าก้ำกึ่งอะไรเงี้ยเรามีการเตรียมตัวปรึกษาคุณหมอยังไงบ้าง
ใช่ คือถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิน 8-9 เดือนนะมันยังไงไม่ได้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมฉะนั้นตอนนี้ประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยยังได้อยู่คือท้องของคุณนิวนะไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็กำลังแบบกำลังยังเดินเหินสบายด้วยอะไรเงี้ยและที่เที่ยวก็ไม่อยากจะให้ นางเดินเยอะด้วย
อืมอืม
เพื่อแต่นางก็อยากเดินนะเพื่อจะได้รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายหน่อยเพราะตอนนี้มีน้องที่อยู่อังกฤษด้วยกันเนี่ยน้องที่อยู่อังกฤษเนี่ยท้อง5
อืม ออกกำลังกาย
เดือนเอ้ยไม่ใช่ท้อง6 เดือนแต่นิวท้อง5 เดือนแต่นิวท้องใหญ่กว่าแล้ว <laughs> ก็เลยว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะรู้สึกว่าแม่คงแข็งแรงมากแล้วมั้งอะไรเงี้ย
บำรุงดีมาก
ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรนะครับ
การเดินทาง
อ๋อ
เขามีอุ้ยอ้ายไหมเขามีอุ้ยอ้ายไหมหรือว่าเขาแบบว่าฟิต
ในเรื่อง ไม่เลยน่ารักมากคือเขาก็รู้ว่าเราก็จริงๆชอบ adventure อยู่แหละพอชอบ
อ่า
adventure ก็จะมีแบบแอบไปปั่นจักรยานบ้างหรือเดินบ้างหรือใช้แบบ tube รถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเดินเพื่อจะได้แบบเหมือนแบบได้ประสบการณ์ชีวิตอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ก็พยายามให้เขาเดินน้อยนะแต่เขาบอก
อืม
ถ้าเป๊กชอบเดินอ่ะเดินเถอะแค่เป๊กแบบรู้สึกว่ามีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยเป๊กก็
อืม
โอ้ก็พอคำพูดแค่นี้น้ำตาแทบไหล
ทำไมอ่ะ
โอ้ก็หมายถึงว่าคือจริงๆเราก็เกรงใจเขาว่า
อ๋อ
เขาจะเดินไหวไหมนะ
อ่า
เพราะว่าเราชอบเดินแล้วเราอยากจะรู้ทางว่าตรงเนี้ยทางนี้เราไม่เคยไปเอ้ยจะไปนี่ไหมไอ้นี่มันควบคุมได้เวลากี่นาทีแล้วนั่งรถไฟไปก็ได้มั้งไม่ได้นั่งรถอะไรเงี้ยก็คือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็โอเคกับเป๊กหมดอะทั้งที่แบบ
อ่า
เราก็เกรงใจว่า
จะไหวไหม
บางทีมันเดินทางมันจะทำให้เขาแบบ
อืม
หนักเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเป๊กรู้สึกว่ามีความสุขอยากทำอะไรมาเลยเพราะไหนๆเราก็ล็อกคิวมาตรงกันอยู่แล้วเป๊กก็ให้คิวเขามาแล้วอะไรเงี้ยเป๊กก็รู้สึกเออน่ารักเนาะเขาก็ไม่ได้ จะมาห่วงตัวเองอะคือรู้ว่าถ้าในอนาคตคือถ้าหนักหน่วงกว่านี้อะไรบางทีมันก็ แค่คำพูดเล็กๆน่ารักที่ช่วยดูแลใจซึ่งกันและกันแค่นี้ก็ happy แล้วเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็ถือเป็นทริปเป็น ก่อนที่จะคลอดทริป
ใช่ก็ถึงว่าอาจจะเป็นทริปทิ้งทวนคือจริงๆอยากจะวางทั้งแบบบาหลีหรืออะไรอีกตอนนี้ซึ่งยังไม่รู้คิวจะได้หรือเปล่ามันอาจจะตรงคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาพอดีที่ขึ้นด้วยอะไรเงี้ยที่เขาต้องซ้อมด้วยแล้วก็คอนเสิร์ตเล็กๆที่เขาต้องมีแบบ ก็ต้องขึ้นอย่างเงี้ยฉะนั้นก็เลยแบบอาจจะคิวไม่ตรงกัน
แสดงว่าการไปอังกฤษครั้งนี้พิสูจน์ได้เลยว่าลูกออกมาแข็งแรงแน่นอน
คิดว่านะเพราะแม่สู้มาก
อ่าอ่าอ่า
แม่สู้มากค่ะเออ
ไม่งั้นถามพี่เป๊กระหว่างท้องเขามีอารมณ์แบบแปรปรวนหรืออารมณ์แบบว่า เบื่อขี้หน้าผัวไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้มีไหม เพราะว่าคนท้องหลายคนเป็น
<laughs> ถามทุกคนถามนิวว่าแพ้ท้องไหมไม่ว่าจะเป็นแม่กี่แม่แม่ลิเดียเอ่ยแม่ดาเอนโดฟินเอ่ยแม่เพื่อนสนิททั้งหมดอะไรเงี้ยก็มาถามแม่นิวก็ตอบว่าไม่แพ้เลยค่ะ
อืม
ไม่มีอ้วกไม่มีอาเจียนซึ่งแบบลูกน้องออกมาแบบน่ารักมากไม่ทำให้แม่ อยากกินอยากหิวอะไรหรือคลื่นไส้อะไรทั้งสิ้นถามว่าโอเคเบื่อสามีไหมอันนั้นอาจจะมีนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
ก็ได้
เออ
ตามที่นักข่าวได้แจ้งมา
เออ
ฮะ เบื่ออยู่แล้ว <laughs> ไม่มีพูดเล่นก็ไม่ได้มีเบื่ออะไรคือเขาไม่ได้มาหงุดหงิดอะไรใส่เป๊กเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้นถามพี่เป๊กตารางงานเราเปลี่ยนมาเพราะก่อนหน้านี้คือเราพอเลิกงานเสร็จเราอาจจะต้องแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะวันนี้คือต้องรีบกลับไปเพื่อที่จะแบบว่า
มี น่ารักมาก ใช่ก็คือก็ต้องพยายามมากขึ้นครับในเรื่องของที่เขา
กังวล
มีน้องมาแล้วอ่ะแบบอย่างที่เป๊กเห็นนะคือบางทีเราก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่รู้สึกหรอกว่า คือแม่เขาก็ต้องอุ้มท้องใช่ไหมแล้วก็ เราก็ไปเช็คตรวจเลยเรียบร้อยแล้วกับหมอแล้วว่าคือมีน้องแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าความตื่นเต้นเรายังไม่ได้ขนาดนั้นนะจนวันที่แม่เขาซื้อเครื่องมือตรวจครรภ์มา
อ่า
ไม่ใช่ตรวจครรภ์เครื่องมือตรวจแบบเครื่อง
ท้องไม่ท้อง
จับจังหวะหัวใจของลูกมาแล้วก็ลองจับเขาก็จับไม่ค่อยเจอแต่พอเราจับเจอแล้วก็แบบ เฮ้ย
อ่า
ที่เสียงเหมือนม้าควบที่เขาบอกคือจริงแล้วทำไมมันเสียงดังขนาดเนี้ยแล้วน้ำตาเราก็ไหลไม่รู้ตัวแล้วสุดท้ายนางก็โพสต์ออก IG ไม่รู้ตัวเหมือนกันไม่บอกไม่คุยกัน
เออ
<laughs> คือถ่ายเก็บไว้เราก็นึกว่าเก็บไว้เป็นโมเมนต์ของเราเนี่ยว่าเราแบบแอบน้ำตาซึมเพราะว่ามันคือการสัมผัสระหว่างหัวใจเรากับหัวใจลูกจริงๆว่าเฮ้ยมันใกล้กันแค่นี้เหรอเธออยู่ในท้องของนิวเธออยู่ในท้องของเมียฉันนะ
อืม อืม
นั่นคือลูกของฉันนะอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นการสื่อสารมาว่าโอ้โหได้สัมผัสมากกว่าที่เห็นภาพอุลตราซาวด์อ่ะมันคือเหมือนคุยกันผ่านตรงเนี้ยว่าเนี่ยสัมผัส
สื่อสารกันได้ผ่านจิต
แล้วแบบมันไม่ได้ทุกจุดไงเพราะนิวอ่ะจับมาแล้วแบบทำไมเป๊กเก่งจังเลยอ่ะคือเป๊กจะคือเจอแค่ประมาณ5
ไม่เจอ
วิอ่ะจับ1ครั้งแล้วก็มาแตะ2ครั้งแล้วแบบก็มา หัวใจเต้นสู้กันแล้วอ่ะเป๊กก็รู้สึกโอ้โหแล้วไอ้หูฟังอ่ะมันก็แบบ
จุบจุบ
คมอยู่ทั้งหูไง แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าตื่นเต้นมากในการที่แบบได้ยินหัวใจเต้นของลูกตัวเองที่มากระทบกับหัวใจของเราอ่ะ
อืม
ซึ่งแบบเขาเต้นแบบถี่มากแล้วแบบ ตอนนั้นคือมันเป็นโมเมนต์พิเศษมากเลยนะก็รู้แล้วว่าความเป็นพ่อตื่นเต้นตรงไหน
จริงๆ คุณเป๊กคุยกับลูกทุกวันมา
ตรงนี้แหละ
วิธีการคุยยังไง
ก็คือพยายามก็ นั่นแหละครับก็ลูบท้องนิวก็ชอบให้แบบมาลูบท้องแล้วก็รู้สึกว่ามีการสื่อสารกับน้องอะไรเงี้ย
อ่า
เนาะภาพผมที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นอาจจะแบบ
อ่าอ่า
ใช้ชีวิตวัยรุ่นกันมานานจนวันนี้เป็นคุณพ่อเป๊กแล้วมันเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆที่แบบ
มันหมดไปเลยมะ
ได้มาแบบเอาหูมาฟังท้องหูมาแนบท้องนิวมาจับท้องแล้วก็แบบลูกอ่ะดิ้นแล้วเหรอลูกดิ้นเมื่อไหร่แล้วตอนที่เดินไป ตอนไหนที่ลูกเด่นตอนไหนที่นิวบอกว่าอุ้ยลูกถีบอีกแล้วเฮ้ยคำนี้ที่เราได้ยินกันบ่อยๆอ๋อมันมาถึงเราแล้วนั่นคือลูกเรานะอะไรเงี้ยเขาถีบท้องอะไรเงี้ยนั่งบนรถไฟใต้ดินเอยหรือแบบก่อนหรือนอนแล้วก็เอยก็เลยเราก็จะพยายาม จับตลอดแต่บางทีก็ยังแบบ ก็ยังไม่ได้สัมผัสได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ใกล้แล้วผมว่าตอนนี้คือก็ 5-6 เดือนแล้วครับน่าจะช่วงแบบต้นปีหน้ามั้งอะไรเงี้ยก็จะ เขาบอกว่าต้นปีหน้าน่าจะมันมกรามั้งมกรากุมภาอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ดีครับลูกเติบใหญ่ปีมังกรมาก็ ขอให้นำทรัพย์นำโชคต่างๆมาให้พ่อกับแม่แล้วกันนะลูกนะ
จริงๆด้วยความที่คุณนิวเขาเรื่องมูเตลูเขาแม่นอะไรเงี้ยเขามีมะไทยรัฐยิ้มแล้วเนี่ย
<laughs>
เขามีมะแบบว่าต้องหาฤกษ์นี้เพื่อที่จะเอาลูกออกเป็นอภิชาตบุตรหรือต้องเป็นยังไงเขามีมะ
ไม่ต้องสืบ
แน่นอนเตรียมไว้แล้วเหรอ
<laughs> ไปเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่ตอนนี้ก็คือพยายามเช็คดูว่า
อ่า
หมอไหนด้วยซ้ำอาจจะมี3หมออะไรเงี้ย แล้วก็เช็คดูว่าตรงไหนแบบ ฤกษ์งามยามดีหรือช่วงเวลาไหนดีที่จะแบบน้องออกมาแล้วสมบูรณ์ ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จะมีบ้าง
อันงั้นสามหมอสถิติคร่าวๆออกมาแล้วเป็นในทิศทางไหน
ครับ
เป็นยังไงอภิชาตบุตรหรือว่าทำให้พ่อแม่รวยหรือว่า
<laughs> ครับครับก็คือจริงๆแล้วคือจะเป็นในช่วงเวลามากกว่าไปกว่านะในการที่ดูแล้วคือแบบให้ออกมาแล้ว คือแบบดูทุกทิศทางอ่ะหมายถึงแบบดูองค์รวมมากกว่าดูองค์รวมว่าอาจจะคลอดปลอดภัยหรือเปล่าแคล้วคลาดสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพวกเราหรือเปล่าแล้วก็ไม่ใช่ดูแบบสำหรับลูกโดยเฉพาะก็คือต้องดีสำหรับพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เลยวางเขาไว้คร่าวๆแต่ สุดท้ายแล้วถ้าน้องจะมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ธรรมชาติของน้องที่น้องจะฟ้าจะส่งมาว่าจะเกิดวันไหน
อันนี้คือเราเตรียมพร้อมว่า
อันนี้ก็เช็คดูเฉยๆคือมันเป็นเรื่องบังเอิญคือว่านิวก็คือจะมีเพื่อนที่เครือข่ายเงี้ยเยอะใช่ไหมอ่ะอย่างฉันไม่ว่าจะเป็นหมอต๊อกแต๊กหรือหมอวังพี่แมนการินจริงๆก็คือเป็นพี่น้องสนิทกันหมดพอมาอ่ะเขาก็มาคุยกัน บางทีแต่ไม่ได้3คนนี้นะมีนอกเหนือเป็นพระอาจารย์คนอื่นด้วย ที่มาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเราศรัทธาอะไรเงี้ยก็เขาก็จะบอกว่าประมาณไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็ต้องถามคุณนิวซึ่งเดือนนี้ผมยังต้องให้คิวเขา2วันเลยจริงๆผมก็ไม่ได้คิวเต็มละ2วันเพื่อจะไปแก้ชงให้เขาสบายใจที่เชียงใหม่อีก2วัน
แก้บนหรือว่า
แก้ชงแก้บนแก้บนที่
ก็ประมาณ feel นั้นนะคือจริงๆก็ไปแก้ชงก็แก้ชงแก้บนเนี่ยไปบางที่มาแล้วแต่ก็กลัวจะไม่ครบ <laughs> ก็เลยบอกว่าไปหนามหลวงไหมเธอแล้วก็จัดครบเซ็ตชุดใหญ่แล้วก็ไหว้ทีเดียวเลย คือถ้าเราไปรู้สึกว่า
กลางแจ้ง
list เป็นแบบ paper หนึ่งประมาณแบบ10-20กว่าที่ของเธอแล้วเนี่ยฉันว่าไปก็บางทีเวลาเราน้อยเราอาจจะไปไม่หมดหนามหลวงเลยไหม
อันนี้คือแก้ที่
แต่อันนี้คือเฉพาะบางคนด้วยเฉพาะบางคนที่เขารู้สึกว่าเชื่อแล้วเขายังรู้สึกติดค้างติดใจอะไรบางอย่างที่ เอ้ยยังไม่ได้ไปเคลียร์กับเคลียร์ปมคือเคลียร์กรรมอะไรต่างๆกับ คนนี้เลยซึ่งเราก็ต้องเคลียร์ให้เนี่ย2 วันที่ไปเชียงใหม่เต็มๆก็ต้องบินไป2 วันเชียงใหม่แล้วกลับมา
อ่ะแล้วที่ฮ่องกงอ่ะ
ฮ่อง
ฮ่องกงพม่า
ฮ่องกงก่อนหน้านั้น
เอาก่อนหน้านั้น
<laughs> ครับผม
แล้วพม่านี่คือไงฝากจิ๋วไปหรือว่า
ฝากจิ๋วไปด้วยฝากจิ๋วไปแล้วก็เลยว่า
<laughs>
ก็เลยต้องรอแบบวันที่แต่อันนั้นคือก่อนหน้านั้นเราก็ขอเฉยๆแต่ถ้าขอช่วงหลังๆประมาณปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะที่เฉพาะทางเหมือนกันที่เขาจดไว้อะไรนะครับ
สุดท้ายแล้วพี่เป๊กความเป็นพ่อมันมีมาหรือยังณวันนี้มันรู้สึกแบบเห็นภาพเราหรือยังว่าพ่อเป๊ก
ตอนนี้กลับบ้านได้เลยไปหาเมียได้เลยไหม
นี่จะกลับบ้านแล้วเออเมียภูมิใจเมียได้ยินนี่เมียร้องไห้แล้วนะเนี่ย
<laughs> มีมาเต็ม มาร้องไห้แล้วก็เนี่ยครับก็พอ ผมว่าตอนนี้ก็ ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะจนพอแบบสัมผัสได้ว่าเราสื่อสารกับลูกได้แล้วแล้วก็ กับความที่แบบเรา มันมีไทม์ไลน์ของมันแล้วว่าน้องจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็ชัดเจนแล้วในความว่าเราก็เป็น
ความชัดเจน
daddy แล้วนะ
อ่า
call me daddy ก็เป็นคุณพ่อเป๊กแล้วแล้วเป็นคุณแม่นิวแล้วอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เขาก็เหมือนเขาก็ตั้งใจอย่างไปล่าสุดเนี่ย คือเป๊กเห็นความตั้งใจเขาเลยอ่ะคือไม่ใช่ตั้งใจเพื่อดูแลตัวเองนะแต่ตั้งใจเพื่อสื่อสารสำหรับคุณแม่มือใหม่ด้วยเขาก็จะไปถ่ายหมดว่าการที่คุณแม่ท่องเที่ยวเนี่ยทำยังไงบ้าง คือต้องเตรียมอะไรหรือว่าดูแลตัวเองยังไงที่ทำให้เดินทางแบบ 5-6 เดือนแล้วไปไหวไม่ไหวตรงไหนก็บอกจริงๆว่าไอ้ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นการสื่อสารบอกต่อว่าเขาก็เหมือนแบบอาจจะทำช่องแม่ท่องเที่ยวหรือทำอะไรของเขาอะ
วอล์กเข้าไป
ทำ vlog เพื่อสื่อสารจริงเพราะว่าเขาอยากจะแบบบอกจริงๆว่าถ้าเป็นคุณแม่แล้วอะ เราก็มีความสุขได้นะเราก็ไปเที่ยวได้นะไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปเครียดเพราะไม่งั้นชีวิตเราก็จะมันเครียดก็ส่งผลไม่ดีต่อลูกอยู่ดีเลยก็ดีครับไปเห็นความน่ารักแล้วมาปุ๊บก็อยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็นั่งตัดต่อเอง
อืม
ทำเองทุกอย่างทำเองหมดไปบอกว่าเก็บไว้อย่างอื่นเถอะไม่อยากให้เธอเหนื่อยเกินไปแต่เขาชอบเขามีความสุขในตอนนี้
ภูมิใจเนอะเลือกเมียไม่ผิดเนอะ
ไม่ผิดครับเรื่องเมียไม่ผิดครับ
โอเค
คนลุ้นว่าผู้หญิงผู้ชายเราจะได้รู้ตอนไหนคะตอน
สำหรับทายกันว่าลูกของเป๊กกับนิวเป็นผู้ชายผู้หญิงบอกตรงนี้เลยว่า รออีกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนิวคงจะมี baby shower ไปบอกคนอื่นครับว่าอาจจะแบบ เพื่อนๆส่วนตัวกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ่ะสุดท้ายเราได้ลูกสาวหรือลูกชายนะเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็
คันปาก
อยากบอกจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมฉะนั้นก็รอลุ้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากลุ้นไปด้วยกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ